แมมมอธลุยมัน ลุยมันเลย ฟาดไปฟาดไป เหยียบไป เออทำลายมันให้สิ้นซากเอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหลานเลนโลนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมหมีน้อยGamerกับเกม Totally Accurate Simulator <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ Totally Battle มันชื่ออะไรวะ <laughs> Totally Accurate Battle <laughs> Totally Accurate Battle Simulator กันอีกอะไรล่ะจานเพิ่งเคย cast ครั้งแรกก็เป็นคลิปแรกเลยนะฮะคลิปเนี้ย ซึ่งถามว่าเคยดูใครมาไหมก็ไม่เคยดู แต่ว่าเห็นแบบคอนเทนต์มันน่าหนุกดีแล้วก็ระบบเกมมันค่อนข้างน่าสนใจนะก็มีน้องคนนึงแนะนำมานะครับก่อนที่จะมาทำคลิปเนี้ยก็มีน้องคนนึงแนะนำมาว่าพี่ลองเล่นเกมนี้ไหมผมก็เลยแบบเอ้ยมันน่าสนใจดีว่ะดูตัวอย่างใน Steam แล้วมันก็น่าสนใจดีนะฮะก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปครั้งแรกเลยคลิปเนี้ยนะครับเป็น EP แรกเลยของเกมนี้นะซึ่งในเกมเนี้ยคนไหนที่ไม่เคยดูหรือว่าไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับรู้สึกว่าในเกมนี้จะมีด้วยกันอยู่2สีนะครับเป็นสีแดงแล้วก็สีฟ้าสีฟ้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวของเรานะเป็นตัวของผู้เล่นนะครับส่วนสีแดงเนี่ยเป็นตัวของศัตรูนะแต่ว่าในระบบไอ้สร้างห้องเนี่ยหรือว่า sandbox เนี่ยจะเล่นได้2สีเลยใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยเล่นไง แล้วก็จะมีแชมเปญเนี่ยอันนี้คือเนื้อเรื่องนะครับ multiplayer อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นออนไลน์มั้งใช่ไหม อ่ะนะครับเป็นออนไลน์มี Quick Match ด้วยแล้วก็มี Friends นะครับแล้วก็มีโซเชียลนะ ส่วน Workshop เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเบราว์เซอร์ของทางตัวเกมแล้วก็เป็นพวก DLC ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับแล้วก็มี Custom Content อันนี้น่าจะเป็นการสร้างด่านเป็นการสร้างคอนเทนต์ตัวเองแล้วก็เป็นการสร้างตัวละครนะฮะ Setting นี่ก็เป็น Setting นะครับเครดิตก็เครดิตแล้วก็เอา <laughs> ไม่มีแล้วมากโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะไปเล่นด่านแชมเปญเลยนะฮะอันนี้ซึ่งแชมเปญเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่หลายโหมดนะอันแรกก็เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องใช่ไหมอันนี้ เป็นเนื้อเรื่องแล้วก็มี Adventure ด้วยนะครับมี Challenge นะฮะมี Dynasty นะครับน่าจะเป็นสามก๊กนะอันนี้ นะฮะแล้วก็เป็น Pirate นะครับน่าจะเป็นเผ่าใช่ไหมเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่เนื้อเรื่องหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นเผ่านะมี Spooky ด้วยโอเคช่างมันละกันเดี๋ยวเราไปดูโหมดแรกกันดีกว่าคือแบบเพิ่งเล่นเลยแชมเปญแรกก็เป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับก็มาที่ขับก็เป็นชื่อด่านนะขับเนี่ย อีกฝ่ายเป็นสีฟ้าแล้วจานบอกว่าฝ่ายเราเป็นสีฟ้าจานมั่วเกินเป็นสีแดงนั่นแหละจานมั่วจัดซึ่งในตอนนี้รู้สึกเขาจะให้เงินเรา600ข้างบนนะ600แล้วอีกฝ่ายเนี่ยจะมีเผ่า เดี๋ยวเราเลื่อนยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ใช้ลูกศรโอเคใช้ลูกศรแล้วก็ซูมเข้าซูมออก แล้วเลื่อนเข้าหาตัวยังไงน้องๆ <laughs> อันนี้คือมือใหม่จัดเอาเป็นว่าเขามี ไอ้คับเบอร์เนี่ยหลายตัวเลยมีอยู่6ตัวเราก็ใช้ เอานี้แล้วกันนะครับ อ๋อ คือกดทีนึงแล้วก็ลากได้เลยใช่ไหม แล้วถ้าลบล่ะ กดคลิกขวาโอเคนะครับ พอจะได้แล้ว Spear Thrower ไป นะฮะ Spear Thrower เอาให้หมดเลยดีกว่ามาดิฮะ WASD ก็เป็นการ control ใช่ไหมอ๋อ โอเค โอเค ใช้เมาส์ในการเลื่อน EQ เป็นการซูมใช่ไหม move up move down โอเคนะฮะ มาฮะ ตีไปดิครับ เอ้ย เอายังไงอะ <laughs> ดูถือ ไอถือกระบองก็มาดิจาน เอาดิฮะ มันต้องอย่างงี้นะครับ จิ้มไปทีไงตายไปเลยไง คอนเทนต์แรกก็ easy ไปทุกคน คือแบบมือใหม่หัดเล่นมือใหม่หัดขับ มาอีกฝ่ายมีหู spear โคตรเยอะ เดี๋ยวเจอกองทัพ Clubber ผมแน่ บอกเลยว่ากองทัพนี้มันต้องเป็นตำนาน ไปเลย มาดิฮะ ปามา <laughs> โอ้ เฮ้ยไหวเหรอจานไหวนะ แต่ว่าเขาปาหอกหมดแล้ว เอ้ย ควักมาจากไหนอะเฮ้ย ควักมาจากไหนอะเพื่อน ควักหอกมาจากไหนอะเอาดิฮะ ตีไปเลยอะ ด่าน2ก็แพ้แล้วเหรอ <laughs> ไม่น่ารอดว่ะ ดูทรงแล้ว เอาดีนี่ไงหนึ่งลุม โอ้โห บอกเลยว่ากองทัพนี้มันต้องเป็นตำนาน โอ้ หนึ่งลุมไม่ไหวว่ะ เปลี่ยน จะบ้าเหรอจานเอา Clubber ไปตี ก็เก่งเกิน นี่เลย ใช้โล่ตั้งก่อนละกัน2ตัวนะฮะ แล้วก็ตามด้วย Spear Thrower ข้างหลัง เดี๋ยวเอามาตรงนี้บ้าง อย่างละ2ไหม อย่างละ2ไหม มาดิฮะ ปามาติดไง ติดโล่ไงน้องๆ เอาดิ ก็มาดิครับ นี่ไง ฟาด ขอฟาด ปาไป ปาไป สวยสวยสวย ทำดี ทำดี ได้ไหม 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 เดี๋ยวซูมก่อน ซูมก่อน โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วไหม โอเค ด่าน2ก็ถือว่า easy นะครับ ตอนนี้มีตังค์อยู่ 1,400 อีกฝ่ายมีตัว น่าจะเป็น Stoner นะตัวนี้นะครับ2ตัว แล้วก็จะมี Bone Mage นะฮะ อีก2ตัวใช่ไหมโอเค แล้วก็เป็น Clubber นะครับ อีก8ตัว เราก็จะใช้สูตรเดิมและการลองใช้นี่ดู ไอตัวโล่นะครับ2ตัว แล้วก็ Spear Thrower อีก2ตัวนะฮะ แล้วก็เป็น Clubber แล้วกันมา กองทัพ Clubber ก็มาดิครับ ไปทุกคน ไหนเราดูหน่อย เฮ้ยแต่ว่าไอตัว Bone Mage เขาตายไปแล้วนะ ก็ easy แล้วแหละอย่างเงี้ยฟาดไปฟาดไป นี่ไงล่ะ ฟาดไปดิฮะ เราน่าจะชนะอย่างง่ายดายนะ ด่านนี้ มา เต็มหน้า บอกเลยว่าเต็มหน้า เรียบร้อยนะทุกคน โอเค เฮ้ย ก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะ ด่าน4แล้ว Stone บอกเลยว่าแก๊งปลาหินในตำนานต้องมาแล้ว ไปฮะ อีกฝ่าย โอ้โห เพียบเพียบเพียบอย่างนี้ก็โดนไปดิ ครับผม แก๊งปลาหินไงแต่ว่าแก๊งปลาหินเราน้อยมากเลยอ่ะคือแบบ reload น้อยจัดก็ easy ไปดิครับตัวแตกไปดิปับ <laughs> ไม่น่ารอดว่ะดูทรงละ น่าจะตัวแตก โอเคนะครับ defreeze ไป ได้ดีครับ เฮ้ยมันก็สนุกดีนะคือมันแบบมันต้องใช้ความคิดเยอะนะครับแต่ละด่าน ลองใช้ Bone Mage ไหม ลองใช้ Bone Mage หน่อยแล้วกันแล้วก็เป็นตัวโล่นะครับ2ตัวข้างหน้านะ4ตัวเลยแล้วกันมา แล้วก็นอนคับเบอร์นะข้างหลังไปทุกคน มา Bone Mage ยิงหน่อย เรารู้ว่านายยิงได้นั่นแหละ เห็นใน trailer แล้วไง <laughs> มายิงไป ยิงไป เอ้ยอุ้ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ Bone Mage นี่คือเอาเรื่องนะคือยิงหมู่ นี่คือตายหมดเลยน้องๆ โห <laughs> เดี๋ยวนะ อีกฝ่ายนี่มีตัว รู้สึกว่า จะมีไอตัวเนี่ย เผ่าอื่นหรือเปล่าอันนี้ทำไมไม่คุ้น ใช่ไหมเผ่าอื่นใช่ไหมเผ่าไอตัวชาวนาใช่ปะ มีชาวนามีตัวถือเสียมด้วย แต่ก็แล้วยังไงอะครับชาวนาก็ชาวนาเจอนี่เลยทำอะไรได้คนนี้ ครับเทน เฮ้ยมีแมมมอสด้วยเหรอจานซื้อไม่ได้แล้ว ลองซื้อแมมมอสไหมไม่ได้นะตังไม่ถึง ใช้นี่แล้วกันครับเทนแล้วกันแล้วก็ใช้ Bone Mage ไป แล้วก็ Protector นะครับนี่ไง มา ไหนดูซิทำอะไรได้เอ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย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  ตายเลยเหรอ อุ้ยเฮ้ยทำไมเขาดุจังเลยวะอีกฝ่าย โอ้โห newbie จัด <laughs> ด่านนี้ก็แพ้แล้วเหรอ newbie เกินว่ะเดี๋ยวก่อนนะเราใช้ตัวอะไรดีอะเราใช้ Spear Thrower ไหม จะดีไหมเนี่ยแล้วก็ลองใช้นี่ดูแล้วกัน Protector นะครับอยู่ข้างหน้านะ อ่ะ มา ลองดูลองดูปาใส่พวกตัวเองด้วย <laughs> ปาโดนหลังเลยเต็มๆ ทันไหม เอาหน่อยเอาหน่อย spear จานแม่งแตกชัวร์เลยเนี่ยดูทรง เอื้อ <laughs> เรียบร้อย defreeze ไปฝากไว้ก่อนเถอะ ต้องคิดแล้วว่าจะทำยังไง เอา Clubber 2ตัว แล้วก็ Stone แล้วก็ Protector ตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะ2ตัวแล้วกัน play safe แล้วก็ใช้ Bone Mage อ่ะอยู่ตรงนี้นะไป ลองดู ลองดู โอ้โหปลาเหมือนไม่มีแรงปลาเลย เฮ้ยแต่ว่า ไอตัวฮะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้ Bone Mage มันยิงใช่ไหมมันเอาเรื่องจังเลยอ่ะอีกตัวเดียวเรียบร้อย เจอมหาเทพ Stone เข้าไป เป็นไง เป็นไงอาการไม่ค่อยดีนะคนเนี้ย <laughs> เจอโยนเข้าหน้าเรียบร้อยเลยนะครับทุกคนโอเคนะฮะด่านนี้ก็ชนะไป ไอคนนี้มันเป็นหุ่นฟางว่ะมีหุ่นฟางด้วยว่ะ ทำอะไรได้อะน่าจะเป็นเกราะป้องกันใช่ไหมแล้วก็อะไรเนี่ยคนนี้ ถืออะไรอยู่บนมือนะ มา เราก็ใช้ เหมือนเดิมนะ Protector นะครับกันไว้ก่อนแล้วก็ลองใช้ตัว เดี๋ยวนะ <laughs> แมมมอธลุยมัน ลุยมันเลย ฟาดไปฟาดไป เหยียบไป ทำลายมันให้สิ้นซาก หงสาวดีนี่ไงเล่า นี่ไงเล่าเตะเตะไปหมด รู้จักมหาเทพแมมมอธหรือเปล่า นี่ไงเรียบร้อยว่ะทุกคน victory กี่ตัวเนี่ยอีกฝ่ายเนี่ย โอ้โหหลายตัวนะไอตัวนี้มีเกราะป้องกันด้วยนะครับรู้สึกว่า Stoner เนี่ยจะโยนไม่เข้านะก็ลองใช้แมมมอธไปเล่นแมมมอธง่ายๆแล้วกัน แล้วก็เอาเป็นคับเบอร์ละกันนะ ไปฮะ มาบอกเลยว่า genius มากๆใช้ตัวอย่างคับเบอร์เนี่ยเป็นตัวป้องกันแล้วก็ใช้แมมมอธเป็นตัวล้วงเป็นตัวล้วงไงก็ไปก่อนเลยไง ไปฮะ มา ตีไปเหยียบให้หมดเหยียบให้หมด เรียบร้อยนะ easy ว่ะ เฮ้ยเพลินดีว่ะชอบ พี่อย่างชอบเลยว่ะ ชาวนานี่ชาวนาของแท้เลยมีที่เกี่ยวด้วยแล้วก็มีตัวพิษ นะฮะตัวพิษนะ ก็เล่นง่ายเหมือนเดิมเนี่ยแมมมอธมหาเทพแมมมอธ ไปฮะ แล้วก็นี่เลยเหมือนเดิมนะแล้วก็ spear 2ตัว แล้วก็ Stoner แล้วกันมา อ่ะประมาณนี้ ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ พวกเองแอบอยู่ บนนาเหรอเฮ้ย แอบอยู่ในนาเหรอเพื่อนร้ายกาจที่สุดเลย โอ้โหมีการแอบด้วยนะไม่ธรรมดาว่ะเกมเนี้ย เอาเรื่องเอาเรื่องแต่ก็นั่นแหละนะครับมันก็ไม่รอดนะเจอมหาเทพแมมมอธเข้าไป easy ว่ะ ไป ไหนเอ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเจอแมมมอธพี่เมื่อกี้มันฟาดไอตัว2ตัวนี้ตายไปเลย มาแมมมอธเอาหน่อยเอาหน่อยปาบ ปาบ เหมือนตีไม่โดนว่ะ เอายังไงหมุนหมุนหมุน แมมมอธตีให้โดนหน่อยลูก ตีให้โดนหน่อยลูก ให้โดนนะลูกเอ้ยตายไหมเนี่ยเอ้ยไม่ตายยังได้อยู่ เอาดิโอ้โหเรียบร้อยเหยียบตายไปเลยทุกคน รู้สึกว่าจะหมดแล้วใช่ป่ะไอแคมเปญเผ่าเมื่อกี้รู้สึกจะหมดแล้วนะ จะให้เล่นเผ่าอื่นแล้วนะจะเป็นเผ่าของ farmer โอเคนะครับเป็น farmer จริงๆด้วยก็เป็นชาวนานะ เดี๋ยวเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับขำๆไง ก็ทำอะไรได้เนี่ยพวกเนี้ย scarecrow ด้วยเหรอมีหุ่นไล่กาด้วยใช่ไหม มีหุ่นไล่กามีตัวของ Well Will Brawler นะฮะ แล้วก็ Harvester Potion Seller Hellblazer แล้วก็ Farmer แล้วก็ Halfling ลองใช้ Halfling แล้วกัน นะ แล้วก็ Farmer อยู่ตรงนี้รู้สึกว่าตัวนี้เทพจัด Hellblazer ไปป้องกัน เอา Play Safe แล้วก็ Potion อยู่ข้างหลังมา อีกฝ่ายเป็นเผ่าอะไรอ่ะมันเท่จังเลยมีดาบด้วย เป็นเผ่านักรบเหรอเผ่าอีกฝ่ายทำไมมันเท่จังเลยอ่ะ ไหนดูซิดูใกล้ๆหน่อย เท่มากเลยดูดิ อัศวิน นี่คืออัศวิน มันเท่จริงนะเนี่ย แต่ก็มาลองสู้กับ farmer หรือเปล่าเผ่า farmer โอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะ อย่า ไม่โล อย่าเข้ามา ไปอย่า <laughs> ขาอ่อนกันทั่วหน้าอย่าเข้ามาอย่า ไม่น่ารอดว่ะ <laughs> ตัวแตกและไม่น่ารอดและเอื้อ อย่านะ อย่าเข้ามานะ ไปเอื้อ <laughs> อาการไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ ด่านแรกของแชมเปญ2ก็ตายเลยเหรอ ทำไมมันเอาเรื่องจังเลยอ่ะเราลองใช้ Scarecrow ไหม มันแพงที่สุดไงในเผ่าเนี้ยก็ลองใช้ดูแล้วกันไป อ่ะ Scarecrow นะ เฮ้ยทำไมมันเท่จังเลยวะ มีอีกา4ตัวด้วยบนบ่านะฮะแล้วก็ลองใช้ Hellblazer ไปป้องกันดูแล้วกัน2ตัวมา ไหนดูซิยังไงอุ้ยปล่อยนกอีกา อีกาในตำนานเอาดิฮะ ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันว่ะ เอื้อ เล่นง่ายไม่ได้แล้วอย่างนี้ <laughs> ถือว่าไม่ผ่านนะ เราลองใช้นี่ไง Harvester แล้วกันแล้วก็ ใช้ Potion ไม่ได้อีก ขาด300อ่ะ ใช้ Potion อ่ะลองใช้ตรงนี้ดูแล้วก็ Hellblazer อยู่ตรงนี้ไป ปาไกลๆเลยคือหลอยไงนักหลอยในตำนาน ไปฮะฟาดไปฟาดไป เฮ้ยแต่มันฟาดแรงมากนะไอตัวชาวนาตัวเนี้ย ฟาดแรงมากนะครับ Poison ก็ โยนไกลๆแล้วกันนะ เออนี่ไงอย่าตกอย่าตกอย่าตกโอ้ยตกไปแล้ว ตกไปแล้วทุกคนตกไหมไม่ตกว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่ได้นะ เอาฟาด ฟาดไป ได้ไหมไอตัวข้างล่างยังไงยังได้อยู่ยังได้อยู่เอา Potion ตายเฉย เอายังไงเนี่ยเดี๋ยวนะไอตัวนี้ดูเดือดมาก สองตัวนี้ดูเดือดมากเอาไง เฮ้ย ฟาดฟาดนั่นแหละมาดีครับ1 ลุม 2 1 ลุม 2เอือ ฟาดไปนะฮะฟาดไปฮะ มา ตอนนี้1 รุม 3เรียบร้อยว่ะเฮ้ยตัวนี้มันเก่งนะเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย Harvester นะเอาเรื่องว่ะ โหอีกฝ่ายมีธนูด้วย อย่างตึง ตึงแน่นอนนะด่านนี้มีธนูอย่างนี้ก็รู้เรื่องดิครับน้องๆ